โอเคครับนี่ก็ต้องวัดโอห์มนะครับ นี่น่าจะเป็นละลายน้ำแข็งนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะเทียบกับสีน้ำเงินนะครับวัดโอห์มดู ดูว่าเส้นไหนเป็นฮีเตอร์นะครับ โอเคเจอแล้วครับ สองเส้นเนี่ย มีเส้นหนึ่งเป็นไปฮีเตอร์นะครับแน่นอนนะละลายน้ำแข็ง นี่น่าเป็นคำสั่งนะครับ เราลอง manual ดูกันนะครับ ต่อนะครับ ต้องต่อไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปนะครับด้านใน แผง ก็จำสีน้ำเงินเข้าไปแล้วก็ สีดำ สีดำนี้เข้าคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องต่อนะครับ ดำรีเลย์ตัวใหญ่เนี่ยคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ต้องการ test แค่ฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งไหมนะครับ จะวัดดูเมื่อกี้มีโอห์มนะครับ ปัญหาคือเซ็นเซอร์นี่สิ อยู่ที่แผงนี้เซ็นเซอร์ในไหมนี่
มันคือเป็นภาพ slow ว่าไหม
ฮะ
กูเป็นก็ทึกเลยเป็นภาพ slow
หายัง
เดี๋ยวสิตะน็อกมึงเบิ่ง
อืม
สิเรานอนนะ
อืมมือสั้นเลย นี่มีวงจรบอกอยู่นะครับเนี่ย อ่า อาร์ ดี สีแดงนะครับอ่า จี วาย สีเทานะครับ วี ที สีม่วงนะครับ ดับเบิลยู เอช สีขาวแล้วก็ ว พี สีส้มต่างๆนะครับตามป้ายเพจเลยนะครับ อ่ะนี่ เราก็จะวัดเซ็นเซอร์ดีกว่านะครับ ตอนนี้ตู้เย็นมันเย็นอยู่แล้วถอดปลั๊กนะ
กูไปอยู่ไหนจะพอดีวะ ตายกันมา
เอาเข้าไปที่เลย
กวมกันอยู่
ใจเล็กก็จะเป็นนวลยากนะครับ มันจะวัดได้เฉพาะเทอร์โมแล้วครับ เซนเซอร์ตัวไหนตัวไหนแล้วเนี่ย ใช่ไหม เซนเซอร์ โอ้เซนเซอร์เยอะมากเลย ตัวไหนตัวไหนไม่รู้งานเนี้ย ส่วนแกะเครื่องนะครับ แต่วัดแล้วเมื่อกี้ฮีเตอร์ไม่ขาดนะครับ ลองวัดสุ่มๆดูแล้วกัน คำสั่งก็ยากอยู่นะครับ รุ่นนี้ช่างแมวก็ไม่ใช่จะ เคยซ่อมนะครับ อะไรเอ่ย ฮีเตอร์ไม่น่าขาดนะฮะถ้าไม่ขาด แกะดูด้านในก่อนนะครับ ไม่กล้าต่อสายเข้าไปนะครับ ช็อตตูมตาม เป็นธรรมดาก็จะเป็นนวดง่ายหน่อยนะครับ จริงๆก็ต้องนวดกันต้องจำสายไฟตรงแค่นี้ วงจรเสียหายนะครับ ด้านในเดี๋ยวแกะดูก่อน เป็นธรรมดาก็จะง่ายหน่อยนะ electronic ก็จะยุ่งยากนิดนึง ส่วนมากจะเปลี่ยนยกชุดนะครับ เอาไว้นี้ก่อน ไว้นี้ก่อนได้ไหม ขาปวดขา
เอาตังค์มันเนาะ
อืม ต้องเรือครับ
น็อตตัวน็อต
อืมช่างมัน
ปิดบ่
อืมเอาหยุดไปก่อน ครับ ช่างเมย์ก็ขดออกบางส่วนให้แมวแกะแล้วครับ จะดูความเย็นด้านในก่อนนะครับ
นาโน ไปเลย
เกี่ยวปล่อยอีกเปล่า ดึงได้เลยนะเดี๋ยวดูกัน
ยังไงถึง
น่าจะเป็นขาหลอกอันนี้
มาถึงถึงนะ
ดูตรงนี้กันนะ เกี่ยวปล่อยไว้อ๋อมีตัวนะครับ
ช่องตัว
สองตัวนะตรงนี้นะ อืม น่าจะต้องดึงลงนะครับ ขาเกาะนะ โอเคครับเจอครับพัดลม
โอ้แข็ง
พัดลม ดี ซี สิบสี่โวลต์นะครับ
อืม
เจอแล้วนะพัดลม ดี ซี สิบสี่โวลต์ ศูนย์จุดสองแปด แอมป์ แข็งก็จะเต็ม ทำให้ด้านล่างไม่เย็นนะครับ ปัญหาคือสายเยอะนะครับสายเซ็นเซอร์ต่างๆบาร์เลยนะครับ นี่แกะดูไม่ได้นะครับ ต้องแกะตอนที่กำลังเป็นน้ำแข็งนะจะได้วัดได้นะ เดี๋ยว จะดึงออกไหมเนี่ย
ล็อกนะ ล็อกสามตัว
ขาล็อก ขาล็อกนะติดขาล็อก
แป๊บ
ขาล็อกเยอะนิดนึงนะ เสียวหักครับ เสียวนะครับขาล็อก จุดแรงกด โอเคออกได้อยู่แล้ว
ไปเบิดตรงนี้
สายเยอะนะครับ อืม โอเคครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้คืออะไรเลย thermo thermo หรือเปล่านะครับ สายสีแดงนี่ thermo จากความเย็นหรือเปล่านะ เยอะนะครับระบบเยอะ
โอ้
อืม
ทองแดงจับ
อืม
เอาบ่ได้
อืมได้ได้อยู่ ต้องถอดซ็อกเก็ตนะครับ แกะเทปกันนะครับติดเทปอยู่ เซนเซอร์มีหลายชุดนะครับ แดง เราต้องการ สี นั่นสีขาวครับสีขาว ชุดไหนสีขาว อันนี้ชุดนี้เซนเซอร์ชุดนี้นะครับจับละลายน้ำแข็ง อืม สองเดียวได้มีปัญหาวัดกันฮะ วัดดูค่าต้านทานกัน โอเคครับ ดูค่าต้านทานเท่าไหร่ ตั้งคูณ x สิบไว้นะครับ ดูก่อนนะวัดค่าตอนที่เย็นๆไว้กันนะครับ ขึ้นหน่อยเดียวนะ ตั้ง หนึ่ง เค นะครับ ดูว่าตอนที่เย็นๆเนี่ยมันเท่าไหร่นะ อืม โอเค ห้าหรือ หก เค นะฮะ ห้าหก ประมาณ ห้าหก หกจุดห้าได้ หกจุดห้าหรือเจ็ดไมโคร เจ็ด เค โอห์มนะครับ ตรงที่วัดได้สายสีขาว ขาวน่าจะเป็นชุดละลายน้ำแข็งนะไม่แน่ใจ ฝังอยู่ด้านในนะครับ
เจอของมัน โอ้คือตึงอยู่เลย
สายตึงตัวนี้กัน แกะตัวนี้กัน ติดตัวนี้นะครับ ห่ออย่างดีเลยนะครับ อ๋อโอเคครับตัวนี้เทอร์โมนะครับ จับความเย็นนะครับ
สิบสองครับ
ติดของแล้วตัดครับ